นี่ต้องแบบมีจังหวะแบบนี้นิดนึงแห่บั้งไฟเนี่ยครับเป็นบรรยากาศของประเพณีบุญบั้งไฟของชาวบ้านทุ่งแต้ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับประชาชนจากทุกหมู่บ้านเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเพื่อร่วมขบวนแห่บั้งไฟโบราณและขบวนรำเซิงบั้งไฟขอฝนจากพญาแถนตามความเชื่อนะครับ
ครับ
ปีนี้ดูจากคึกคักเป็นพิเศษเนี่ยคือเมื่อกี้ผมใช้คำไม่ถูกเลยจะต้องบอกว่าเป็นดาราจากต่างประเทศ
ครับ
เป็นตัวละคร
อา
จากภาพยนตร์ดัง ที่มาร่วมงานด้วยครับคุณผู้ชม
ครับ
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมจะเห็นละอันนี้เดดพูล
Deadpool
เดดพูลเนี่ยจะขอบตาดำหน่อย
อา
นะครับแล้วก็จะมีไอรอนแมนมีแบทแมนมาร่วมด้วยนะครับโอ้คึกคักทีเดียวครับ คือฮีโร่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือนายเอกอุกฤษเจริญทรัพย์นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งแต้พร้อมกับทีมงานแต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ขึ้นรถลาบเฮ้ลาบยโส ปรุงลาบกันแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
อ๋อ
นำมาบริการให้กับคนที่มาร่วมงานคนหน้านี้ไอรอนแมนนะครับบรรยากาศก็สนุกสนานนะครับและอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเมนูต่างๆก็จะมีทั้งลาบซอยจุหมูย่างให้กับคนที่ร่วมงานได้กินฟรีแล้วก็ยังมีบริการน้ำสมุนไพรให้ดื่มดับกระหายกันด้วยเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวบ้านที่มาร่วมงานครับสนุกสนานแล้วก็อิ่มท้องไปตามๆกัน ไปต่อกันที่นครราชสีมากันหน่อยครับ
อา
มาแบบบรรยากาศชิลๆก่อน
อามาแบบพร้อมเพรียงด้วยนะอา
พร้อมเพรียงเหมือนนัดกันมาเลย
ครับ
นี่ รำเป๊ะมากคุณผู้ชมบ้านทรัพย์เจริญหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางที่โคราชครับนครราชสีมาชาวบ้านก็ร่วมกันจัดกิจกรรมบุญบั้งไฟนะครับเขาก็จัดติดต่อกันมากว่า 20 ปีแล้วสืบสานประเพณีวิถีชีวิตพื้นบ้านให้คงอยู่คู่กับชุมชนครับภายในงานมีการจัดขบวนแห่บั้งไฟเล็กพร้อมกับปลัดขิกหลากหลายขนาดตามความเชื่อของชาวบ้านที่ว่าหากนำปลัดขิกและบั้งไฟนับ10 อันมาร่วมขบวนแห่จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลไม่แน่ใจว่าวันนี้ที่โคราชฝนตกหรือยังนะ
อา
ที่เสริงสางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมบอกกันมาได้นะครับหลังจากนั้นครับแห่เสร็จแล้วก็ต้องจุดบั้งไฟครับ เป็นการถวายพญาแถนตามความเชื่อเขามีความเชื่อว่าเป็นเทพผู้คอยดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์รวมถึงเป็นการบูชาเจ้าพ่อขุนสนั่นแม่มณีซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านราชให้ความเคารพศรัทธาด้วยนี่พุ่งขึ้นไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับบั้งไฟ
แต่เห็นบั้งเล็กๆแบบนี้นะตามรายงานผู้สื่อข่าวนี่ก็ไปจับเวลาเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ลอยอยู่ในอากาศเกือบ300 วินาที
โอ้โห
ก็เกือบ5นาทีได้มั้งนะฮะ
นานมากเลยนะเนี่ย
อา
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับสนุกสนานกันมากก็แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ที่พากันออกมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นนับพันคนเลยนะครับก็ชื่นมื่นกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์แล้วก็วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่จะเป็นวันหยุดกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ